สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ เปิดใช้งานระบบนวดประคบร้อนนะครับ เก้าอี้นวดรุ่น superior นะครับ จะมีระบบนวดประคบร้อนอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งบริเวณ แผ่นหลังนะครับ แผ่นหลังล่างก็คือช่วงเอวนะครับ ซ้ายกับขวา บริเวณที่สองนะครับ อยู่ที่น่องนะครับ ซ้ายกับขวาเหมือนกันนะครับ วิธีการเปิดใช้งานนะครับ เราเปิดระบบการนวดนะครับ เป็น auto หรือ manual โดยปกติทั่วไปนะครับ เรามากดปุ่มนะครับ ข้างบนนะครับ ซ้ายมือนะครับ มันจะมีรูปสัญลักษณ์นะครับ เป็นสีแดงนะครับ ขีดนะครับ วิธีการใช้งานง่ายครับ กดแล้วปล่อยเลยนะครับ นะครับ มันขึ้นคำว่า เอช หนึ่ง เอช หนึ่ง เป็นการนวดความร้อนที่แผ่นหลังนะครับ ความร้อนเราเลือกได้นะครับ ตำแหน่งเราเลือกได้ กดอีกครั้งครับ จะเป็น เอช สอง เอช สอง นี้ นวดเฉพาะ ร้อนเฉพาะน่องนะครับ กดอีกครั้งครับ เอช สาม จะเป็นการจะเป็นการนวดความร้อนทั้งหลังและน่องนะครับ พร้อมกัน ความร้อนของรุ่น superior เราสามารถเลือกตำแหน่งในการนวดประคบร้อนได้ตามที่ผมอธิบายไว้นะครับ โดยกดปุ่มนี้ แต่ถ้าเราไม่นวดร้อนนะครับ เรากดอีกครั้งหนึ่ง จะกลายเป็น เอช ศูนย์ นะครับ ก็คือปิดระบบนวดความร้อนนะครับ การเปิดปิดระบบความร้อนนะครับ เราสามารถเลือกได้ด้วยในขณะนวดนะครับ ขอบคุณครับ